สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน มาที่บ้านแม่ท่องนะครับท่องแม่ท่องนี่แล้วก็โชคดีนะครับถือเลขแปดทุกงวดนะครับ งวดนี้ก็ว่าถือประมาณเป็น100 บาทนะครับ งวดก้อนนี่ก็บางวดฟากไปก็ถือนะครับ บาไว้ว่าเกินงวดเดียวถือมาตลอดนะครับ ไปฟังนำกันนะครับ เราถือเลขตัวใด เราถือหลายปานใดครับได้ยินว่าเรามีเลขในใจไว้แล้วนะครับ งวดต่อไปนี่สองตัวนะครับที่เป็นตัวก็ตามไปฟังนำกันครับเข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เราจะได้ไงมีเลขในใจนี่ก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยครับตามผมมานะครับ เอ๊ะแปดถามยายท่องคนโชคดีกันนะเอาก็มาเปิดไฟมาคือมืดเลย
เอาข่อยเฮ็ดโทรศัพท์อยู่
ที่ คือว่าถือเลขหลายงวดแล้วงวดถือว่าเกาะ
ถืออยู่
โอ้ถือหลายเลยล่ะ
ร้อยเดียว
ถือร้อยเดียว <laughs> โอ้ดีใจน้ำดีใจน้ำ งวดก้อนถือหลายปานใด
เขาในงวดก่อนเขาบ่ได้ถืออยู่
เสก่อน
งวดก่อนบ่ได้ถือ
ที่งวดก้อนไม่ถือแต่ถืองวดนี้เนาะ โอ้ถือร้อยหนึ่งก็ได้หลายพันอยู่ดอกเว้ยเอาเลขมาจังใดนี่ เลขฝันติ
คิดเอาซื้อซื่อๆแล้วเพราะงั้นข่อยบ่ได้
<laughs> แต่คิดเอาซื้อ ไหว คิดซื้อถือมันใครอยู่ด้วยล่ะ
เออ
อันเลขซุ่มมันเข้าบ่ซุ่มมาเบิ่งเลขกันนั่น
บ่เข้า
บ่เข้าเลยเห็นบ่ โอ้ โอ้ยเจ้าก็ถือกดูบ่ถือแต่งวดผ่านมาบ่ถือกงวดฝากไปถือที่เนาะ
เออมันเว้นงวดถือ
แต่มันเป็นงวด ข่อยว่าสิมาถามเจ้าอยู่มื้อเช้านี่ข่อย ยากนำขนาดนี้เลยบ่ได้ถาม
ถามข่อยก็ว่าจักตัวซื้อข่อยก็ว่าข่อยจด แต่ว่าข่อยว่าฮู้จักว่าสิซื้อตัวใดนั่น
<laughs> ที่
เออ
เจ้าซื้อจักตัวนี่
ข่อยซื้อ96 69แล้วก็ อีหยังล่ะ
เออ
โอ้จำบ่ได้ที่หาคู่นี่ล่ะ
เจ้าถือกตัวใดเดี๋ยวนี้
ซื้อ41
ถือก41โอ้ข้างบนตัวนี้ไหม
อืม
โอ้ ไม่ว่าแม่นเลขฝันโหบ่แม่นตัวนี้ไหม
ว่า
เลขกัน ถามน้ำหมู่ติหรือยังไงนี่
ฮะ
ถามน้ำหมู่ติหรือยังไงหรือบ่
บ่ได้ถามคือข่อยเบิ่งโทรศัพท์ข่อยคิดอยากซื้อตัวใดหรอกข่อยจดไว้จังซี่
<laughs> โอ้คนนี่กันโชคดีเป็นสิเนาะ
เออจดไว้แล้วข่อยก็บัดนี้ซื้อข่อยก็เอ้ยสิซื้อเลขตัวใดหนอข่อยก็คิดว่าสิซื้อเอองวดว่างานมันออก63 บัดนี้คือมันจะออก64บัดมาซื้อที่64หันจดไว้ซื้อ
เออ เออ เออ
บัดนี้ก็เลยว่า มันก็ต้องออก14 41นี่จังได
เออ14 11นี่ติ
เออข่อยก็คิดไปดิบัด
คันแม่นซื้ออัน46อัน64ก็กลับไปเลยสิถือทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เออ
เขียนไว้แล้วเป็นว่าเลข4 64
เออข่อยสิเอาข่อยเบิ่งในคลิปอันนี้ไดหนึ่งข่อยก็จดไว้อันใดตัวข่อยคิดมัก
เออ อ๋อ มันก็เป็นซั่นเนาะในคลิปมันหลายเด้
มันหลายนั่นแหล้ว
คันถ้าเฮาเบิ่งคลิปใดมันโดนใจเฮาก็เขียนไว้เห็นบ่ล่ะ คันใดบ่นั่นก็
นี่
ผ่านไป
เขาก็เฮ็ดไปว่า เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาสิบอกวันที่ออกตัวใดจังซี่
เออ เขาเฮ็ดต่องวดแล้วบ่
ว่าแล้วเขา แน่มันก็ว่าเขาสิล่ะ
เออ โอ้แต่ผ่านมาพุ่นมันเถาะ
ว่างวดนี้แหละมันวันที่หนึ่งเบิ่งคลิปงวดนี้มันว่าใครอยากได้ก็กดไลค์กดแชร์ที่ยังมันเฮ็ดไว้นะ
โอ้ เออ บ่เข้าเล่นบ่
เออเลขที่อุ๋งอิ๋งมันซื้อรถใหม่เนี่ยว่ามันเขา
โอ้ โอ้ยมันก็เป็นเสียแล้วนะมันก็ทั้งเข้าทั้งหลุดบ่ว่าของอาจารย์ใดก็มีใกล้เคียงก็มีเข้าตัวกลับก็มีเข้าเลขวิ่งก็มี
ว่าหามันออก044 0มันบ่ข่อยก็เลยเอามันออกเลข14บ่ออกโดนแล้วข่อยก็เลย้
เออ โอ มันเลยออก14วันเถาะ
เออข่อยได้คิดไปน่ะนะข่อยก็ได้ลงไปเรื่อย
เออ เลยลงไว้เลยซื้อ
เออ
จังซี่ล่ะคนคันโชคดีมันก็
เออคันเฮาดวงสิบ่ถือแม่นจังไดขนาดจดไว้ก็ขาออกแล้วพ่อใหญ่ว่าหยัง
ได้ เออ คันดวงมีก็เลยได้เนาะ
เออห้าก้อน51กับแม่ยการจดไว้เพิ่นแล้วแม่ยกาไว้บ่เอาดอกวิ่งนั่นข่อยจดเอาใหม่ไอ้ 3003
เออ เออ ของยายกาถือบ่กว่านี่
จากแอวว่าไปโทรถามเพิ่นฝันว่าเฮียนอีเดียนเป็นงานนั่นแหละ
อ๋อ
มานี่ทีมันนั่นอีหยัง13กับอีหยังเนาะ
อืม
30เนี่ย มันก็ว่าออก30เขาบอกฝันได้วันใดก็ยังบ่ซื้อมัน
เออ
ข่อยก็ยังฝันว่ามันสิบ่ถือ
ของยายเดียนก็113เนาะ
เออ
เลขบ้านเขาแม่ มันก็
มันออก31นั่นแหละ
ออก31
เออ
เออ บาดนี้มันก็เลยขึ้นไป41ติ
เออที่หนึ่งเพราะว่ามันบอกโดนแล้วข่อยก็ได้ซื้อซื่อๆ
เออ โอ้ไอ้ว่าเลขตามเลขนำเนาะนี่เนาะ คำนวณไว้ว่ามันเคยออกตัวนั้นมันบอกโดนแล้ว มันต้องมาคำนวณอะไรเด้อ <laughs> โอ้ยเก่งเก่งไอ้ทองเจ้าเออ
อันนี้มันก็ที่มี95กับ96ตัวท่านบอกข่อยก็คิดไว้จังซี่แหละ
งวดเนี่ย
งวดต่อไปว่า
งวดต่อไปเนี่ย
คิดไว้
คิดไว้ตัวได้ก็เว่าไว้กันนะ
ว่า95ก็สิว่า96อยู่
โอ้95 96เนี่ยติโอ้มีตัวในใจไว้หรือตัวนี้ไหม <laughs> โอ้ยเสก มาถามนี่ดอกใกล้มือเพราะว่ากันเรื่องเทียฟันดี
ฝันข่อยว่าฝันเที่ยว
เออบ่ฝันจักเทียแต่ว่า สิถือจังซี่ฝันบ่ฝันเกี่ยวบ่
บ่
บ่รู้จักว่าสิถือเลยเห็นบ่ ออกมา
นี่ถ้าฝันว่าได้เฮียนอีอ้อยพุ่น เฮียนอีอ้อยเป็นงานคนหลายหลายข่อยก็ได้ไปกินตำบักหุ่งเฮียนมันข่อยได้ว่าบ้านที่เฮียนอ้อยตัวได้สูงข่อยก็บ่ซื้อได้ล่ะถามซื่อ
เออ เรียกว่าเขาตัวใดล่ะ
จักแล้วข่อยก็บ่ได้ไปถาม
เออ
ข่อยเลยว่ารถ10ล้อแล่นขึ้นทางไปใหม่เอารถ10ล้อคือเฮ็ดพ่วงข้าง
อืม
ข่อยว่า แล้วก็แล้วไปที่ข่อยก็บ่ได้ไป
โอ้งวดนี้มีในใจไว้แล้ววันเถอะ ถามต่อเนาะ
แต่มันออกวันที่ เบิ่งเลขประจำวันมัน มีก็ซื้อ คันบ่มีก็บ่ได้ซื้อ
95 96 เนาะ โอ้ มีตัวในใจไว้แล้วกันว่าซั่น โอ้ย เดี๋ยวตามตัวแม่ทองอยู่ดอกงวดต่อไปนี่ เพราะว่า
มันก็บ่ค่อยถืก
คนเคยโชคดีไหม แม่นบ่ถืกก็บางงวดเดียว งวดต่อไปก็ถืกคือเก่า
ข้อยซื้อเลขหลายงวดนี้ใช้หนี้เขา 5,000 ก็บ่
เอาซื้อเบิดหลายติเดี๋ยวนี้
โอ้ย เทื่อละ 5,000 6,000
<laughs> โอ้ย คักอยู่แต่กันเลย
ข้อยบ่ได้ซื้อเลขน้อยเด้
แต่ว่าคันซื้อหลายเลยก็ถืก 100 นี่ก็บ่เหลือหลายดีเนาะ
บ่เหลือ
แต่ว่าก็ยังดีกว่าก็บ่ถืกนะ คันซื้อเพราะเป็นสีสันบันเทิงจังซี่ก็ใครอยู่ คันบ่ถืกก็บ่เสียหลาย คันน่าถืกก็
ก็เหลืออยู่แค่ 3,000
แต่ก็ยังดีอยู่ เหลือ 3,000 4,000 เนาะ เอา งวดต่อไปนี่ ขอตามนำเด้อ อันแม่ทองเอ้ย
ข่อยบ่ได้สัมภาษณ์ดอก ไปสัมภาษณ์แล้วข่อยว่า
<laughs> แต่ว่าอัดคลิปอยู่เด้อนี่ อัดคลิปอยู่เด้อนี่ว่า เอาก็บอกเจ้าซื่อ <laughs> ก็ให้ขอบคุณหลายๆ ที่ให้แนวทางที่มีเลขตัวที่คิดไว้ตัวในงวดต่อไปนี่ ก็ขอให้เอฟซีมีโชคมีลาภกับเลขของแม่ทองนี่นะครับ ในงวดต่อไป 95 96 เนาะ อ้าว ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ ในท้ายคลิปนี้ผมสรุปอีกครั้งหนึ่งครับ แม่ทองสี คนโชคดี งวดนี้ก็ถูกอีกแล้ว หลายบาทนะครับ แล้วงวดนี้เราก็ให้ต่องวดไปเลยนะครับ บอกต่องวด สองตัวสองคู่ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 67 นะครับ แล้วก็มีเลขในใจตามต่อนะครับ เราให้มาสองคู่นะครับ คือ 95 96 นะครับ เราเลขเราที่ตามต่อมีเลขในใจไว้แล้วนะครับ ไปครับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังไว้เอฟซีและท่านผู้ชมทุกท่าน คงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกคลิปต่อๆ ไป สำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ